สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน เทปนี้รายการ Thajamu จะขอเล่าถึงตำนานปาฏิหาริย์พญานาคราชสร้างวัดแห่งป่าดงพญาไฟ เรื่องนี้ถูกเขียนโดยแก่งคอยค่ะ ทีมรายการขออนุญาตถ่ายทอดเรื่องราวสุดมหัศจรรย์นี้ เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่า แม้แต่องค์พญานาคที่เราท่านกราบไหว้ก็ยังต้องฝักใฝ่ในกุศลผลบุญ เพื่อปูทางไปสู่มรรคผลนิพพาน พวกเราเมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว เราต้องตื่นตัวในเรื่องของการปฏิบัติ เพื่อให้ได้บุญกุศลติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปในภายภาคหน้าค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้เขียน และขออนุโมทนาสาธุมาณที่นี้ด้วยค่ะ ที่มาที่ไปถึงเรื่องราวอันสุดแสนมหัศจรรย์นี้ เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้เขียนได้เริ่มเขียนงานเกี่ยวกับเรื่องราวของพญานาคมาหลายๆเรื่อง ในเวลาไม่นาน ผู้เขียนจึงได้สัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของพญานาคหลายๆตน ที่น่าจะเริ่มเข้ามาพัวพันกับชีวิตของผู้เขียน ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามแต่ ผู้เขียนจะเริ่มรับรู้ได้ว่า ในเวลานี้ชีวิตของผู้เขียนเริ่มที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับความมหัศจรรย์เหนือธรรมชาติเหล่านี้ ในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ผู้เขียนกำลังนอนหลับตามเวลาปกติของผู้เขียน สิ่งมหัศจรรย์หรือพรจากฟ้าก็ได้เริ่มเกิดขึ้นมาอย่างช้าๆ เพราะผู้เขียนได้ฝันไปว่า ตนเองนั้นได้ไปอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมาก และในวัดแห่งนั้นก็ได้ตั้งอยู่ในป่าเขาดงพญาไฟ หรือดงพญาเย็นในปัจจุบันนี้ ที่มีธรรมชาติสวยงามมาก ทั้งกลางวันและกลางคืน เบื้องหน้าของผู้เขียนในเวลานั้น ได้มีผู้ชายคนหนึ่ง แต่งตัวด้วยชุดไทยโบราณกำลังยืนหันหลัง เพื่อสนทนากับผู้เขียน มาแล้วหรือลูก เสียงของท่านได้ถามผมในความฝัน พร้อมกับผมที่กำลังนั่งคุกเข่าลง และตอบท่านออกไปว่า ครับ หลังจากนั้นการสนทนาก็ได้เริ่มขึ้น แล้วเหมือนกับว่าจะเป็นท่านเพียงฝ่ายเดียวที่เริ่มจะพูดอะไรออกมาหลายๆอย่าง เพื่อให้ผมนั้นได้เข้าใจจุดประสงค์ของท่าน เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นอะไรที่สุดแสนจะประเสริฐแล้วล่ะลูก ไม่มีสัตว์อะไรที่จะประเสริฐเท่ากับมนุษย์อีกแล้ว เพราะมนุษย์นั้นสามารถที่จะทำบุญกุศลต่างๆได้หลายอย่าง ไม่เหมือนกับพวกพ่อที่ยังคงหาคำว่านิพพานไม่พบเจอ แม้แต่ตัวของพ่อเองก็ตามที ถึงแม้จะมีบารมีถึงขั้นสร้างวัดสร้างวาเพื่อทำนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาได้แต่พ่อนั้นก็ยังไม่ได้ไปถึงนิพพาน เพราะพ่อนั้นมีเคราะห์กรรมหนักอยู่มากส่วนบุญทานบาปกรรมนั้นหรือที่จะมาหักล้างกันได้ ขอให้เจ้าจงทำแต่ความดีต่อจากนี้ไปก็จะคอยดูแลเจ้าชายอันเป็นหนึ่งร่างสถิตของพญานาคราชตนนั้นได้พูดคุยสนทนากับผู้เขียนในความฝันจนในที่สุดผู้เขียนก็ได้รู้เรื่องราวและจุดประสงค์ทั้งหมดของท่านก่อนที่จะต้องตื่นขึ้นมาในโลกแห่งความเป็นจริง แล้วเริ่มเขียนเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ใจนี้เพื่อให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟังเรื่องราวของพญานาคราชโสพลในเวลานี้นั้น ข้อมูลต่างๆที่ผู้เขียนกำลังนำมาถ่ายทอดไม่ได้มีเฉพาะที่ผู้เขียนนำมาจากความฝันเพียงเท่านั้นแต่ผู้เขียนยังคงมีข้อมูลจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านก็ได้พบประสบเจอกับพญานาคราชตนนี้มาแล้ว โดยข้อมูลทั้งหมดที่มีผู้เขียนจึงค่อนข้างมั่นใจว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้นก็ล้วนแต่เป็นความสัตย์จริงทั้งสิ้น เพราะพระอาจารย์เองคงจะไม่พูดปดขึ้นมาแต่อย่างใด ซึ่งท่านก็ได้ให้ความกรุณาเล่าถ่ายทอดประสบการณ์ของท่านให้แก่ผู้เขียนได้รับฟัง และนำมาเล่าถ่ายทอดเพื่อเป็นวิทยาทานต่อไป ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนพระอาจารย์นั้นได้ธุดงค์มาจากภาคอีสานของไทย โดยมีจุดมุ่งหมายปลายทางของท่านในเวลานั้นก็คือสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนครนายก ซึ่งแน่นอนว่าในการธุดงค์ในครั้งนี้ท่านจะต้องเดินผ่านเทือกเขาป่าดงพญาไฟหรือดงพญาเย็นในปัจจุบันนี้ที่มีความลี้ลับและอันตรายซ่อนเร้นอยู่เป็นจำนวนมาก ท่านพระอาจารย์ได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่าในเวลานั้นท่านยังคงอยู่ในวัยหนุ่มแน่นและมีเรี่ยวแรงพอที่จะสานต่อและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาท่านจึงออกเดินธุดงค์มาเรื่อยๆและท่านก็ได้เล่าให้ฟังต่อไปว่าเรื่องที่จะเดินทางผ่านดงพญาไฟนั้นฉันก็หวั่นไหวอยู่ไม่น้อยว่าจะต้องได้เจอกับอุปสรรคต่างๆที่จะคอยขัดขวางการเดินทางของท่านส่วนเรื่องพวกโจรป่าต่างๆท่านก็ไม่ค่อยกลัวพวกมันมากนักเพราะโจรพวกนี้มันก็หวังแค่เพียงทรัพย์สินเงินทองเท่านั้นท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์คงจะไม่มีสิ่งของที่พวกโจรมันต้องการ พระอาจารย์ได้เล่าว่าท่านเดินธุดงค์มาถึงอำเภอแก่งคอยและกำลังจะเดินทางลัดเพื่อตัดเส้นทางไปยังจังหวัดนครนายก และเย็นของวันนั้น พระอาจารย์ท่านได้ปรากฏณที่แห่งหนึ่ง ที่อยู่ในอาณาเขตของเชิงเขาป่าดงพญาไฟในสมัยนั้น ก็เลยมีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ได้เดินป่าลัดเขามาหาท่าน เพื่อจะบอกอะไรบางอย่างให้ท่านรู้ นมัสการครับหลวงพี่ หลวงพี่จะจำวัดที่นี่หรอครับ เสียงของชายวัยกลางคนเขาได้พูดออกมา พระอาจารย์ท่านได้ตอบกลับไปว่า ท่านนั้นจะพักค้างแรมที่นี่ หลังจากที่ท่านพูดออกมา ชายคนนั้นเอ่ยปากบอกอะไรบางอย่างกับท่านในทันที ผมว่าหลวงพี่อย่ามาที่นี่เลยครับ นิมนต์หลวงพี่ไปจำวัดที่บ้านผมก่อนจะดีกว่า ที่นี่ค่อนข้างอันตรายนะครับ มีทั้งหมีและเสือเต็มไปหมด พวกผมเกรงว่าหลวงพี่จะได้รับอันตรายนะครับ นิมนต์ไปกับผมจะดีกว่าครับ เสียงของชายคนนั้นได้ฝากบอกกับพระอาจารย์ออกมา ก่อนที่ท่านจะชี้แจงไปว่า ฉันนั้นไม่อยากจะไปรบกวนใคร จำวัดเสียที่ตรงนี้ พรุ่งนี้เช้าก็จะได้เดินทางต่อแล้ว คงจะไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นมาหรอกโยม เสียงของพระอาจารย์บอกทุกๆคนออกมาอย่างนิ่งสงบ ก่อนที่ท่านจะนิ่งเงียบและไม่พูดอะไรต่อ ชายวัยชราอีกคนหนึ่งเริ่มพูดอะไรบางอย่างออกมา จนพระอาจารย์เองต้องหยุดนิ่ง และครุ่นคิดในสิ่งที่ชายชราคนนั้นบอก ที่นี่มีแต่พญานาคและพวกงูยักษ์ รบกวนหลวงพี่ไปจำวัดตามคำนิมนต์ดีกว่าครับ เสียงของชายแก่คนนั้นพูดออกมาเบาๆ ก่อนที่พระอาจารย์จะปฏิเสธออกมา จนหลายๆคนต้องเดินกลับไป ก่อนที่แสงอาทิตย์จะมืดลง คำตักเตือนของชาวบ้านนั้น พระอาจารย์ท่านเคยได้รับการตักเตือนมาแล้ว จากครูบาอาจารย์ของท่าน ตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะออกเดินทางมาที่นี่ ซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรเลย ที่ท่านนั้นกลับนึกไม่ออกว่าในบริเวณนี้เป็นอาณาเขตของพญานาคที่อยู่บริเวณรอบๆ จากคำเตือนของครูบาอาจารย์ของท่าน รวมไปถึงคำตักเตือนของชาวบ้าน หลังจากนั้นท่านก็เริ่มสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว ก็พบว่าบริเวณโดยรอบที่ท่านกำลังจะปักกรดค้างแรมอยู่ณเวลานี้ มันก็น่าจะเป็นถิ่นที่อยู่ของพญานาค เพราะตั้งแต่ท่านได้เดินทางมาถึงที่นี่ ก็พบเห็นถ้ำมากมาย ทั้งเล็กและใหญ่เต็มไปหมด มันจึงไม่แปลกอะไรที่บริเวณนี้จะมีงูยักษ์และพญานาคออกมาปรากฏตัวให้ผู้คนได้พบเห็น แต่เมื่อท่านคิดว่าตนเองนั้นก็มีจุดประสงค์แต่เพียงว่าต้องการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มันก็คงจะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านั้น และการค้างแรมก็เป็นการค้างแรมเพียงคืนเดียวเท่านั้น คงจะไม่มีอันตรายใดๆเข้ามารบกวนท่านอย่างแน่นอน ท่านจึงตัดสินใจที่จะค้างแรมต่อไป ค่ำคืนอันแสนเงียบสงบได้เข้ามาเยือนอย่างช้าๆ หลังจากที่แสงอาทิตย์ลาลับฟ้าไปแล้ว แสงของดวงจันทร์ก็เริ่มสาดแสงทองมาอย่างบางตา ในระหว่างที่พระอาจารย์กำลังจะจัดข้าวของ เสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในกระแสจิตของท่าน จนท่านเองต้องหลับตานิ่งฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ พระคุณเจ้าโปรดอย่าพักค้างแรมที่นี่เลย ที่นี่มีแต่พญานาคเต็มไปหมด นิมนต์ท่านไปจากที่นี่เสียเถิด อันตรายจะเกิดภายในเวลาอันไม่ช้านี้ นั่นคือเสียงที่ดังเข้ามาในกระแสจิตของพระอาจารย์ในเวลานั้น แล้วเสียงนั้นมันก็คือคำเตือนจากพญานาคบางตน ที่มีความหวังดีต่อท่าน จนในเวลาไม่นาน ท่านก็ได้สนทนาธรรม และบอกความตั้งใจทั้งหมดออกมา ก่อนที่เสียงปริศนาจากกระแสจิตจะเงียบหายไป กาลเวลาได้เดินเลยไปจนถึงใกล้เที่ยงคืน หลังจากที่พระอาจารย์ได้สวดมนต์และแผ่เมตตาให้กับสัมภเวสีโดยรอบจนแล้วเสร็จ ท่านนั้นก็เริ่มเข้าจำวัด เพราะเส้นทางที่จะเดินต่อไปนั้น ก็ถือว่าอยู่อีกไกลมากพอสมควร ท่ามกลางค่ำคืนอันเงียบสงัดในอาณาเขตของป่าดงพญาไฟ ที่มีแต่ความอาถรรพ์ของพญานาคราชปกคลุมอยู่ สิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มปรากฏออกมาอย่างช้าๆ แสงของดวงไฟที่มีขนาดใหญ่ ทั้งสีเขียวและสีแดง ได้เริ่มพวยพุ่งมายังจุดที่พระอาจารย์พักแรม จนท่านต้องลืมตาขึ้นมาด้วยความสนใจของลูกไฟนับสิบดวง ที่ลอยมายังจุดที่ท่านปักกรดและต่างพากันมาหยุดอยู่ตรงหน้าท่าน จากนั้นก็เริ่มกลายสภาพเป็นคนที่ใส่ชุดไทยโบราณจำนวนหลายคน และบางคนก็นุ่งขาวห่มขาว หลังจากที่พระอาจารย์ท่านได้เห็นผู้คนเหล่านั้นผ่านเงาของแสงจันทร์ ท่านก็รับรู้ได้อย่างดีว่ากลุ่มคนปริศนาเหล่านี้ก็คือพวกพญานาคที่ท่านได้รับการตักเตือน รวม 20 คนต่างพากันยืนเผชิญหน้ากันเป็นสองกลุ่ม ราวกับว่าผู้คนพวกนี้กำลังจะยกพวกตีกันโดยไม่มีสาเหตุ ยังไม่ทันที่พระอาจารย์ท่านจะเอ่ยปากถามอะไร กลุ่มของพญานาคทั้งสองกลุ่มก็เริ่มแสดงอิทธิปาฏิหาริย์สู้รบกันอย่างชุลมุน แสงไฟของอาคมต่างๆก็เริ่มลุกโชนออกมาจนเป็นแสงสว่างจ้าเต็มไปหมด เหตุการณ์ความอัศจรรย์ผ่านไปได้ราวๆครึ่งชั่วโมง กลุ่มพญานาคที่เป็นกลุ่มของดวงไฟสีแดงก็เริ่มหายตัวไปทีละตัวราวกับว่ากลุ่มนั้นได้พ่ายแพ้ต่ออีกกลุ่มหนึ่ง จนในที่สุดก็เหลือแต่เพียงร่างไม่กี่ร่างเท่านั้นที่ยังคงยืนจ้องมองพระอาจารย์อยู่และในเวลาต่อมาพญานาคเหล่านั้นก็พากันเดินตรงมาอย่างพระอาจารย์ พอมาถึงก็คุกเข่าลงและยกมือขึ้นประนมไหว้ด้วยความนอบน้อมถ่อมตน หนึ่งในกลุ่มนั้นที่นุ่งขาวห่มขาวก็ได้สนทนากับพระอาจารย์ด้วยอาการอันสำรวมพร้อมกับบอกสิ่งที่พวกเขาต้องการออกมาจนพระอาจารย์ได้รับรู้ กลุ่มคนเหล่านี้มีความต้องการที่จะให้พระอาจารย์มาสร้างวัดขึ้นที่นี่เพื่อพวกเขาทั้งหมดจะได้บุญกุศลจากการสร้างวัดและหลุดพ้นไปสู่หนทางของพระนิพพานที่หลายๆคนนั้นปรารถนา แต่พระอาจารย์ในเวลานั้นท่านก็ไม่มั่นใจมากนักว่าจะสามารถทำในสิ่งที่พวกพญานาคขอร้องได้หรือไม่ และกลุ่มพญานาคทั้งหมดก็ต่างล้วนรับปากกับท่านว่าจะช่วยให้ท่านสร้างวัดได้จนสำเร็จ ซึ่งพระอาจารย์ก็ยังเลือกที่จะไม่เชื่อว่าจะมีทางไหนที่เป็นไปได้เลยจนในเวลาไม่นานการสนทนาต่างๆระหว่างพระภิกษุกับเหล่าพญานาคก็ได้จบสิ้นลง พร้อมกับพระอาจารย์ได้รับปากว่าจะทำตามสิ่งที่พวกพญานาคนั้นได้ร้องขอถึงแม้ในเวลานี้ท่านจะยังรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ในทางกลับกัน ท่านก็ต้องการที่จะทำบุญให้กับเหล่าพญานาคนี้ให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมและเข้าสู่เส้นทางแห่งพระนิพพานที่พวกเขาเหล่านั้นปรารถนา จากนั้นพอถึงวันใหม่ในตอนเช้าสิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับท่านอีกครั้งหนึ่งช่วงระหว่างที่ท่านกำลังฉันข้าวจากชาวบ้านที่นำมาถวายจู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินทางมาหาท่านพร้อมบอกกับท่านว่าเขามีที่ดินอยู่แถวๆนี้จำนวนหนึ่งและเขาเองก็ต้องการที่จะสร้างวัดขึ้นมาพร้อมกับเขานั้นก็จะถวายที่เพื่อสร้างวัดและยังได้นิมนต์พระอาจารย์ให้มาเป็นประธานในการสร้างวัดในครั้งนี้และชาวบ้านหลายๆคนก็ได้นิมนต์ท่านให้อยู่ที่นี่จนกว่าจะแล้วเสร็จท่ามกลางความปลื้มปิติยินดีของศรัทธาชาวบ้านหลายๆคนว่าจะมีวัดเกิดขึ้นที่นี่ พระอาจารย์ในเวลานั้นก็ยังมองว่าการก่อสร้างยังจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ต่อให้มีที่มีทางก็ใช่ว่าจะสร้างขึ้นมาได้เลยแบบง่ายดาย เพราะยังต้องอาศัยปัจจัยอื่นอีกหลายอย่าง และด้วยเหตุผลนี้ก็น่าจะเป็นอุปสรรคในการก่อสร้างวัดขึ้นมาอย่างแน่นอน แล้วก็เหมือนกับมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากแรงศรัทธาของเหล่าพญานาค ปัญหาเรื่องเงินทองและปัจจัยในการก่อสร้างได้จบลงไป พร้อมกับการมาของมหาเศรษฐีใหญ่ในตัวเมือง ที่มีความเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนา และได้จัดการเรื่องเงินทองในการสร้างให้จนพระอาจารย์แปลกใจอยู่ไม่น้อย ที่มีปัญหาหลายๆอย่างล้วนแต่คลี่คลายไปในทางที่ดีทั้งหมด และแล้วในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือน วัดก็ถูกสร้างขึ้นมาจนเป็นรูปร่าง แล้วสร้างเสร็จเพียงไม่กี่ปี หลังจากที่พระอาจารย์ได้รับปากกับเหล่าพญานาคในค่ำคืนนั้น พระอาจารย์ก็อยู่จำพรรษาที่วัดแห่งใหม่นี้ ไม่นานนักท่านก็ได้ออกเดินทางเพื่อตามหาความสงบ ตามแนวทางของพุทธศาสนาไปเรื่อยๆ จนผู้เขียนได้มาพบกับท่านในเวลาที่แก่ชราแล้ว แล้ววัดที่ผู้เขียนได้เอ่ยถึงในเวลานั้น ก็ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันที่จังหวัดหนึ่งในเขตภาคกลาง และนั่นก็คือเรื่องราวของพญานาคราชโสพล ตำนานปาฏิหาริย์พญานาคช่วยสร้างวัดที่เขียนโดยแก่งคอย ที่เราได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในเทปนี้ค่ะ เห็นหรือไม่คะ แม้แต่องค์พญานาคก็ยังมีปลายทางคือนิพพาน นิพพานคือการไม่กลับมาเกิดอีก หลุดจากการเวียนว่ายตายเกิด หลุดจากความทุกข์ หลุดจากความสุข และพวกเราท่านผู้เจริญทั้งหลายที่ฟังอยู่ขณะนี้ เมื่อท่านได้มีโอกาสที่ดีที่สุดในชาติภพนี้ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่มีคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เคียงข้างตลอดเวลา ขอท่านทั้งหลายโปรดหมั่นปฏิบัติดี ถือศีล ภาวนาตามโอกาส หรืออย่างง่ายๆ ก็อย่าใช้ชีวิตด้วยการเบียดเบียนกัน สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันอีกเลย มิฉะนั้น ท่านก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้ไปไม่มีวันจบสิ้น จำไว้ให้ดีนะคะ กระทำเหตุไว้อย่างไร ท่านก็จะได้รับผลกรรมแบบนั้น เราหวังว่าชาติภพหน้าท่านจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งนะคะ ขอได้โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญ และร่วมแสดงความคิดเห็นประสบการณ์ที่ท่านพบเจอ เราจะอ่านทุกประโยคของท่าน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ